หนึ่งเจ็ดเก้าเขาบอกบัดบ้านเนาะเหล็กล่าง
มันมาปูหนึ่งเจ็ดเก้าบอกไว้บ้าน
นำ
โอ้
มาลงคลิปลงหยังเฮากับเฟซไปนำ
อืม
เฮา
ครับ
ผู้กระเทเจ็ดเก้าล่างตรงๆเลย
ผมบ่ได้มาหาปูงวดที่แล้วนี่ มันมาปู โอ้ สวัสดีครับผมกะมื้อนี้ครับผม วันที่สิบสาม กันยายนสองห้าหกสี่นะครับเนาะ ผมจะมาตามเลขปู่วัดป่า ให้แฟนคลับทั้งช่องครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วครับผม ผมได้ยินข่าวว่า ปู่วัดป่าให้ไม่ออกนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดเก้าครับผม ก็ตามไปหาปู่ครับผมว่าวันนี้ ปู่จะให้ตัวเดียวนะครับเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม ตามไปหาปู่ครับ อืมงูยักษ์ครับผมเนี่ย เพิ่นปั่นงูเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ตามไปหาปู่ครับผม ปู่ครับงวดนี้ครับผม
บ่ฝัน
แม่นบ่
แต่ว่าหัน คล้ายๆละเมอฝันหรือจังไดนี่ล่ะมันกึ่งกลางบัดนี้มีคนมายืนอยู่ ก็เลยย่างไปเบิ่งก็เลยเห็นเลข
อืม
มันเป็น
ครับผมปู่
เลข ห้าเก้า
หาเก้าที่ปู่
ก็เลยมาตีใส่ก็เลยเขียนไว้
อ๋อ
คนเขามาหานี่ล่ะมายืนเทะเลออยู่
ช่วง ครับผม
ก็เลยลุกนอนอยู่นี่แหละก็เลยลุกเบิ่งเอ้าฝันตัวนี้ก็เลยนอนต่อเลย
อืมครับ
พยาก็บ่ฝันอีกเลย
ครับผม
ก็เลยลอกไปเบิ่งเอ้าเลขตัวนี้ยังยังอยู่แถวนี้
ตัวเดียวปู่
คันเฮาเบิ่งยืนอยู่มุมนี้ไปเบิ่งมันสิเห็นห้าเก้าเลย
อืม หาเก้าที่ปู่ แต่มึงรู้หน่อย
นี่เดี๋ยวขอเบิ่งเพิ่นข้างเบิ่งเพิ่นนี่นั่นอยู่นี่จางหายอยู่
ไม่ใส่ปู่
มันสิคันเจ้าตีมัน เจ็ดสองห้าเก้า มันมันเป็นส่วนมายืนช่วง
ใส่ปู่ นี่เห็นดีแท้
เอาเจ้าก็
ใส่ปู่
เดี๋ยวได้ครับ เจ้าเลขสายตาให้มันตรง เลขลักษณะ มาอยู่นี่ก็ได้เห็นเลย
อ๋อ อ๋อ
เห็นป่ะ
ครับผมปู่
นี่มายืนอยู่นี่
ครับ
แต่สิมาบอกยังแล้ว ลองถ่ายมึงเห็นมัน
อ๋อเห็นแล้วเห็นคือเห็นหาไงเดี๋ยวปู่
แล้วมันมันเกิงอยู่กับเก่าเก่ามันกอดนั่นไว้ดิ
ใช่ เห็นหาแม่นแม่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอเขามาเอ้าฝันตัวนี้ว่าสนอกก็เลยลงไปเบิ่ง
นี่บ่ปู่
แม่น
เห็นเรื่องหาชัดมากเลย
เออนั่นน่ะ ถ้าเฮาอัน
ต้นยังปูเนี่ยต้นเศรษฐีบ่
ต้นเศรษฐี
อ๋อ
ตะกี้ต้นนี้มันให้
ต้นเศรษฐีนะครับเนาะ
เพิ่นให้อยู่ต้น ให้อันแปดศูนย์
มาตามตัวเลขวัดป่าครับผม
สอง
มันบ่ปู
เลยอีเบิ่งเอ้าหวยต้นเลขต้น
<laughs>
เขียนไว้เลยแหล้วอย่ามันลึกต่อไปเออบ่ลึกไปหา
ครับผมครับ อืม
เมื่อที่บ่ฝันอิหยังเพราะ
มันบ่ปู
คิดแต่นำมันเขามาลักนี่ล่ะโทรศัพท์
ลักโทรศัพท์ที่ปู
อืม
โอ้ยคือลักของปู
จังว่ามันเพิ่นระแวงอยู่นี่นอนก็บ่ใครหลับเด้
<laughs>
ญาติเขามาเพิ่นผู้เดียวเนาะมันบ่เคย
อ๋อ มีคนมาลักโทรศัพท์ปูนะครับเนาะ ตนใจบาปนะปู <laughs> นี่ปูเขียนให้ปูนี่บ่
อืม
นี่นะครับ หาเก้าสามครับผม กับสองหก ลาง ลางแบบปูหนึ่งสองหกกับหนึ่งสามหนึ่งสาม
อืมกลาง
อ๋อนี่ครับผมสองหกกับหนึ่งสามลางเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่าช่วงหลังลงหลังมาปูบ่เคยเข่าเนาะ แตะกอนปูเขาดีดีแต่ก่อนนะตามโตครับผม
เออหนึ่ง ก็เข้าหนึ่งเจ็ดเก้าดิ
งวดแต่ปูเมื่อกี้นี่บ่
เมื่อกี้
แม่นบ่
หนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยเทิงๆก็เขียนให้หมด สกาวเดือนเพิ่นก็ตีให้
แม่นบ่ ผมไม่ได้มาหาปูเนี่ย
ก็ ยังผู้อันผู้หญิงได้อ้วนบ่ผู้หนึ่งสองคนกับ
ครับ
อ่านั่นล่ะก็เขียนให้หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าที่ปูอ๋อ
อืม
ผมเลยมาตามปูเว้ยบ่รู้จักบ่ได้มาหาปูหลายโดนแล้ว หนึ่งเจ็ดเก้าที่ปูคนที่แล้วนี่
หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
อ๋อคนที่แล้ว
หนึ่งเจ็ดเก้ามันกัน อะไรอีกวะ
ปูให้เดือนสกาวเป็นปูหนึ่งเจ็ดเก้า
อืมเดือนเก้าเขามาตีความฝันอยู่นี่แล้วก็ตีห้าสองกันเด้
อ๋อ
ที่ว่าเฮ็ดอันเฮาขึ้นขานั่น
ครับผมปู
ตีห้าหนึ่งห้าสองออกห้าเจ็ดนั่นดิ
อ๋อกับหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม หนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็พากันตีก็เขียนลงบินอยู่นี่ล่ะ
ครับผมปูอ๋อ
ก็เลขมันก็ตรงกันกับอิหยังโคราชแล้วว่าดอกว่า
ครับผม
ก็ก็ก็แต่เพิ่นว่าดอกแล้วก็แล้ว
คือนี่ครับผมนี่
ข่อยลงไปแล้วเขาว่านก็ซื้อแล้วเจ็ดเก้าล่างนั่น
อ่า มันมาปู
ข่อยเลยบ่ไปตามอีกเขาว่าซื้อแล้วก็เลยเสย อืม
<laughs> ได้บ่ละปูบ่นี่
บ่เดี๋ยว
บ่ได้เขาบ่ให้เลย อันบ่ปู
เขาเขาว่ามันไปถือเลขอันนำว่าซั่น
แม่นแม่นครับผมปูอัน
ก็หนึ่งเจ็ดเก้าเขาบอกบัดบ้านเนาะเลขล่าง
มันมาปูหนึ่งเจ็ดเก้าบอกไว้บ้าน
อืม นำ
อ๋อ
บัดลงคลิปลงหยังเฮากับเฟซไปนำ
อืม
เฮา
ครับ
เพิ่นผู้การบ่เอา
ผมบ่ได้มาหาปูมาที่แล้วนี่
นึกเท่เจ็ดเก้าล่างตรงๆเลย
มันมาปู อ๋อ
ไปเที่ยวก็พิมพ์ไปบ่ล่ะ
ครับ
ถามว่าถูกบ่บ่เพิ่นเฮ้ย สะใครบ่พิมพ์ให้
มันอันปูบ่ตรงกับแนมหนึ่งครับผม
เออก็เฮาก็บ่ว่าดอกเฮาก็พิมพ์ไปด้วยความอยากให้เขาเจ้าได้นั่นล่ะ
มันอันครับ ครับผมปูครับ
มันบ่ได้ก็รู้ที่ดวงเฮาเด้
อ๋อ
แต่พระเขียนแท้ๆยังลืมเนาะ
<laughs> นี่เนาะครับเนาะ
เฮ้ย จะบ่ถือดอกซั่นดอกว่า
อันนี้อันนี้ปูล่างครับปูนี่หกสองหกกับหนึ่งสามบ่ล่าง
แม่นๆอืมตัวใดก็ตัวหนึงล่ะ
อ๋อ บนคือจัง
แต่ว่าบนนี่คือหาเก้าเพราะว่ามันมันเห็นชัดเจนเลย
ห้าเก้าสามบ่ปู
แต่ว่าผู้เฒ่าคือมายืนยืน ยืนอยู่แถวใดนี่
ปูก็ตีเป็นห้าเก้าสามให้
ก็อัน อันนั้นมันหาเก้ามันบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าสามมันเป็นจังไดล่ะ
ครับ
มันก็สิแปลอยู่ด้วยความหมายอย่างใด
อืม
ก็เอาเอาลักษณะ
ครับผมปูครับ
เอาลักษณะเอา
อืม
บ่สองกับสามหรอวะเป็นหลักร้อย
ครับผมปู ครับ
แต่ว่าเขียนให้กับเจ้าสอง สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
อืม
ถ้าปูเขียนผมหาเก้าสาม
อืมก็เลยกลับเลขให้ซะเลย
อืมหา
เอาเอาตามความเห็นได้นี่
ครับผมปูครับ
ตัวนั้นแปลให้ข้าเจ้า
อืม เห็นนะครับเนาะปูเขียนให้หาเก้าสามครับ
เอาเอา สองห้าเก้าเลย
คุณปู
อืม ที่เขียนให้ข้าเจ้าว่า
เอานี่ละ
อืมอ่าอันนี้แหละ
สิบหก ทับ
ก็เลยเออ
เก้า ทับหก
แต่ว่าเสร็จ เมื่อบางหันแล้ว
สี่ครับผม
ดีใจบักครั้งยังไงว่าเจ้าของบวกเขาเจ้าหลายหลาย
เป็นบ่ปู
ไปโทรไปถามผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้บ่ได้ซื้อจักคน
อืม
คันผู้ซื้อก็ซื้อแต่บน
ครับ
บ่ซื้อล่างสิ
อันปูหาซื้อบ่ได้ร้อยละครับผม
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าได้ตรงๆเลยเจ็ดเก้าเจ้าของก็ซื้อเจ็ดเก้าตรงๆไปบ่บุย
แม่นบ่ปูอ๋อ ครับผม
ฝากบินนะเมโตเมโตก็ไปเฮ็ดทิม
<laughs> ครับ
เฮ็ดอันมือวันศีลหั่น ก็เลยบ่ได้
อ๋อครับผมปูครับ
คันเขาก็มาทายเอาบินใหม่มากค่ะ
ครับผมปู
ก็เลยบ่คิดหลายหันคิดหลายมันสิ
แม่นแม่นแม่นครับ
ห่วง จะได้เศร้าอยู่ที่ดวงเฮา
แม่นครับ แม่นอยู่ครับผมปู
ดีบ่ดีบ่เดี๋ยวบ่ให้ดอกสะดอก
แม่น ก็นี่ครับผมเนาะ ปูให้แม่งวันนี้ก็มีห้าเก้าสาม กับสองหกกับหนึ่งสามครับผมล่างนะครับด้วยนี่สองหกกับหนึ่งสาม บนคือห้าเก้าสามนาะครับเนาะ
ใช้บทนำแน่สองหกหามัน
แม่นบ่ปูครับมันออกบนดิ
ปวดพุ่น อืม แต่ผู้เดียวแต่มากกว่าเนาะ
<laughs> แม่นอยู่ครับปูครับ
บทล่างนำ
นี่ครับแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม